สวัสดีครับกับฝอยดวงเมาส์ดาวกันอีกแล้วนะครับ กับอาจารย์บูมชอบดูดวงนะครับสำหรับดวงของคนวันพุธนะครับ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวอาจารย์หยิบไพ่ให้นะครับโอเค ได้แล้วครับสำหรับดวงของคนวันพุธนะครับ ว้าว ใบแรกมาก็ดูดีเลยนะครับ ดูดีเลย คนวันพุธกลางวันนะครับ ช่วงนี้เขาบอกว่าจะมีโปรเจกต์งานใหม่นะครับ จะได้คิดเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ๆเข้ามานะครับ อยากลงทุนเพิ่มนะครับนะ จะเป็นจังหวะในช่วงดวงงาน แต่ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนเพิ่มนะครับ มันเป็นช่วงในเรื่องของความคิดเท่านั้นเองนะความคิดที่อยากจะริเริ่ม แนะนำว่าเริ่มต้นจากการศึกษาและเรียนรู้เพิ่มเติมก่อนในเรื่องของความรู้อย่าเพิ่งลงนะครับ เพราะว่าการลงทุนติดไพ่ห้าเหรียญนะครับ ลงแล้วอาจจะมีปัญหาตามมาได้นะครับ หรือเกิดการขาดทุนได้ในช่วงนี้นะครับ ฉะนั้นใครที่กำลังอยากจะเริ่มต้น ไม่ว่าจะเรื่องของการจะไปเทรดจะไปลงทุนการค้าขายหรือเปิดร้านค้าเกี่ยวกับร้านน้ำร้านอาหารต่างๆ ให้ศึกษาเรื่องการตลาดดีๆก่อน ดูทำเลดีๆก่อนนะครับนะแล้วก็เก็บมาทบทวนนะครับยังไม่แนะนำให้ลงในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภก็เช่นกันครับ ถามว่าใครลงทุนในเรื่องของโชคลาภวันที่ สิบหก ใช่ไหมครับ จะเล่นหวยเล่นหุ้นนะครับ ตรงนี้ยังต้องระมัดระวังเพราะดวงโชคลาภนั้นยังไม่แนะนำ แต่คนวันพุธกลางวันจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะครับ หรือบางคนก็ฝันนะครับเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ แนะนำว่าบอกคนอื่นหรือฝากคนอื่นซื้อได้นะครับในส่วนของดวงงานประจำสัปดาห์นี้ครับ คนวันพุธกลางวันที่ทำงานประจำ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกในเรื่องของความหงุดหงิด อึดอัด ความเบื่อในการทำงานนะครับ ไม่ได้แอคทีฟสักเท่าไหร่นะครับ รวมถึงต้องระมัดระวังเพื่อนที่ทำงานสร้างปัญหาให้โดยเฉพาะเพศหญิงนะครับ มาสร้างปัญหาให้เราเหนื่อยใจหงุดหงิดใจมากไปกว่าเดิมนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องอารมณ์ล้วนๆเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเอกสาร การทำสัญญานะครับ หรือใครที่ทำบัญชี เช็คสต็อกตัวเลขต่างๆ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มีเหตุอาจจะผิดพลาดหรือตกหล่นได้ในส่วนของตัวเลขหรือการทำบัญชีนะ อันนี้ต้องระมัดระวัง คนที่ค้าขายกันบ้างดีกว่านะครับ คนที่ค้าขายไม่ว่าจะออนไลน์นะฮะ หรือว่าค้าขายตามตลาดเปิดร้าน ช่วงนี้เป็นโอกาสที่จะขายหมดขายดีนะครับในเรื่องของการค้าขายดี แต่งานประจำเนี่ยหงุดหงิดหน่อยนะครับเรื่องของการค้าขายครับ เขาบอกว่าใครที่กำลังนะจะมองทำเลเรื่องของการซื้อ ก็เรียกว่าซื้อตึกซื้อบ้านที่จะทำการค้าอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งแต่ถ้ามีของเดิมที่เปิดร้านอยู่แล้วอันนี้ดีนะครับแต่ถ้าจะเล่นใหญ่จัดโตคือจะซื้อลงทุนเยอะเลยอย่าพึ่งรอดูสัปดาห์หน้านะครับร้านของใครไม่ค่อยเด่นร้านของใครดูมันเก่าดูดูมันมืดๆลองติดไฟหรือปรับปรุงสีหน้าร้านให้ดูโดดเด่นจะช่วยเสริมได้ดีมากๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับ ทางด้านของความรักของคนวันพุธนะครับช่วงนี้เขาบอกว่าคนโสดมีเกณฑ์พบรักนะครับแต่จะมาทีเดียว สองถึงสาม คนได้นะจะเจอคนถูกใจ สองถึงสาม คนนะครับเป็นช่วงที่เสน่ห์แรงไหมล่ะนะในช่วงนี้สำหรับคนวันพุธแต่จะสมหวังนะไหมรอลุ้นอีกทีสัปดาห์หน้านะสำหรับคนที่คุยคุยกันอยู่มีเกณฑ์ที่จะลังเล เอาง่ายๆว่าพอคุยก็คุยไปแหละเริ่มดีแต่พอเขาจะตกลงขอเป็นแฟนขึ้นมาคนวันพุธจะมีความลังเลมีความกลัวเขามีใครหรือเปล่านะเขาจะรักเราจริงไหมเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับเป็นเรื่องของอารมณ์ที่มันทำให้เราฟุ้งซ่านนะครับกลัวเรื่องอดีตจะกลับมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคนวันพุธคนไหนที่เคยถูกหักอกมาไม่ต้องกลัวครับนะลองคบลองเปิดใจดูนะ ลองดูมีโอกาสจะสำเร็จหรือสมหวังในเรื่องของความรักได้สำหรับคนที่มีแฟนแล้วช่วงนี้สัปดาห์นี้ระวังแฟนของคุณจะป่วยนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพฟันและเหงือกภูมิแพ้ไอนะครับ แล้วสำหรับสุขภาพของคนวันพุธบ้างล่ะคนวันพุธครับเขาบอกว่าเพศหญิงระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการปวดประจำเดือนนะครับการปวดท้องเมนที่อาจจะรุนแรงกว่าปกติหรือประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ สำหรับท่านผู้ชายนะครับระมัดระวังนะครับปัญหาสุขภาพนะครับที่เกี่ยวกับปอดนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของไตใครที่ดื่มน้ำน้อยนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับต้องเพิ่มการดื่มน้ำนะเพราะไพ่ธาตุน้ำเสียติดไพ่ไม่ดีนะครับ ในเรื่องของโชคลาภนะครับอ่าอย่างที่บอกว่าคนวันพุธเนี่ยมีเซนส์มีลางสังหรณ์ดีบอกคนอื่นฝากคนอื่นซื้อได้นะครับแต่ว่าถ้าซื้อเองเนี่ยจะไม่ยังไม่ค่อยแนะนำนะการมูช่วงนี้เพื่อเสริมดวงโชคลาภจึงแนะนำเรื่องของการมูนะครับไปขอพรที่เกี่ยวกับเทพเด็กอย่างเช่นนาจาหรือกุมารทองนะครับเสริมในเรื่องของดวงโชคหรือไปขอโชคจากท่านนะครับ โอเคครับสำหรับดวงของคนวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้ครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองไปฟังวันพุธกลางคืนกันต่อในคลิปถัดไปเลยครับ
อย่าลืมมาเช็คดวงกันที่ช่อง Thefoii Memory กันได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ และอย่าลืมติดตามเพจอาจารย์บูมดูดวง และ TikTok ครับ หมอบูมชอบดูดวง ดูดวงกันทุกคืน ไลฟ์สดกันทุกวัน